ดีไหม
แล้วอ่ะเปิด
ต้อง
ทำลายทิ้งอ่ะ
สวัสดีครับ
ชิ้นที่สอง
เดี๋ยวนี้จะมา
สองหรือสามวะ
ให้คุณหนุ่มนะครับ
ว่า
จะเล่นเล่นกลให้คุณหนุ่มดูนะครับ
อยู่จำได้ไหม
ผมจะให้เขาเลือกตัวเลขตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อ
มันจะเป็นตัวเลขสามหลักนะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัวเลขมากมาย
ชิ้นที่สองก็มีแล้ว
ให้คุณหนุ่มเลือกไว้ในใจ
รถคว่ำ ปืนไฟ
และคำตอบของคุณหนุ่มเนี่ย
โอ้โห
อยู่ในกระเป๋าใบนี้
แยนแยนแยกไว้ชุดหนึ่งใส่ซองไว้พี่มา
อยู่ในกระดาษแผ่นนี้คือคำตอบของคุณหนุ่มนะครับ
นี่คุณเตรียมผมหรือยังเนี่ย
กับ กับอีกชุดหนึ่งให้คอนติเนีย
เล่นได้เลยครับ ไม่ต้องเตรียมครับ สดๆเลือกครับตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเลือกมาหนึ่งเลข
เดี๋ยวมาเอาที่ออฟฟิศมาออก
ในใจอย่าบอกผม
เจเป็นทำกับพี่โขมมาก่อนแล้วพี่
อืม
เลือกครับ เลือกไว้เลย
เลือกแล้วครับ
ไม่ไม่แต่ว่าก็น่าจะเป็น
เป็นตัวเลขสามหลักถูกไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
น่าจะเถียงกับแม่ได้อยู่
ต้องเป็นตัวเลขสามหลักสิครับ หนึ่งร้อยถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้ามันก็จะมีหนึ่งศูนย์ศูนย์
แต่แม่น่าจะเป็นห่วงกว่า
หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง จนถึงเก้าเก้าเก้านึกออกไหม
อ๋อหนึ่งร้อย
ถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตัวเลขตัวเลขเกือบพันตัว
อ่าโอเค
เลือกครับ เลือกไว้หนึ่งเลขในใจครับ
เลือกแล้วครับ
โอ้ยเห็นกูไม่ใช่
ไม่ต้องบอกผมนะครับ
ครับ
และคำตอบของคุณ
เออ
อยู่ในกระดาษแผ่นนี้ เลขที่คุณเลือกคือ เจ็ดหกห้าใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ดูคำตอบครับ ดูคำตอบครับ ไม่ใช่ครับ